เฮ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map แดนโลกของนายสำรวจหรือว่าแดนดี้วงวันนี้ผมจะมาเล่น
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้โรเจอร์
กองทัพโรเจอร์นะครับ ก็ ปาร์ตี้โรเจอร์นะคนง่ายๆซึ่งตอนนี้มี5คนแล้วนะ แล้วก็ได้ชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว โอเคโรเจอร์อาร์มี่นะครับ เฮ้ย
ยัง
พอสมันมีเอ้ย มาเพิ่มเหรอ I will distract โอเค เฮ้ยโรเจอร์มาสิ โรเจอร์ โรเจอร์ ทำไมมี A B C for Roger R
จะไปเลยไหม
นี่ยังมันต้อง8คนลักกี้หรือไม่ก็ A B C for Roger Army Main Hunt
นี่ไงโซเชียลเมื่อกี้นี้ฉันเจอทวิสเจ็ดวี
คนมา วีเหรอ
ทวิสเจ็ดวี
ไอที่ มันน่ารำคาญใช่ไหม
ใช่ทวิสเจ็ดวี
มันนายเขาส่งเว็บโปเถื่อนนะ
เมื่อกี้เราเจออะ
เกี่ยวคนแล้วเนี่ย
โซเชียลนายเป็นคนพูดนะนายต้องมาอยู่ตรงกลางแทนเราดิ สลับกัน
อะไรวะ A B C
เขาจะได้รู้ว่าคนไหน
A B C for
1 2 3 4 5 6มี6คนแล้ว
ของพี่
Roger Army
ให้มีคนบอกว่าพีซโกได้แล้ว
ฮะพีสโกก็ไปสิคะ
ไปสิครับรออะไรอ่ะไป
โอเคครับ
ไปเลย
เฮ้ย ห้ามเข้านะคนอื่นนะ โรเจอร์เท่านั้น
พวกเราจะส่งกัน
โรเจอร์
ยาก
โรเจอร์ครับนะ
ยา ยา ยา
ยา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 
ยา ออกไป ออกไป ออกไป
ยาก
ไม่ โอ้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ
ปาร์ตี้โรเจอร์
ปาร์ตี้โรเจอร์
จบใจแล้ว
ปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้โรเจอร์
เนี่ ย ฉันได้ชื่อคลิปแล้ว ปาร์ตี้แก๊งแว่นขยาย ปาร์ตี้แว่นขยาย
อืม
เอาเลยว่า นี่ปาร์ตี้นี้อย่างตึงอะครับ เมนฮันนะ เมนฮันนะ
อ่ะไม่มีใครล่อเลยอ่ะ
เฮ้ย อย่าเล่นชิมโปนะกี้ เขาเล่นโรเจอร์กัน เดี๋ยวผมใช้ magnify card บ้างดีกว่า
งั้นเราล่อนะ เพราะไม่มีใครล่อให้เลยอ่ะ
โอเค ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
เอ้า
ปาร์ตี้โร
โอเค
ไม่ได้
มาที่โรเจอร์กับน้องหมอหนึ่งตัว
วีนี้ หืม
ก็เราต้องล่อไงเราต้องล่อไง
มาที่
ต้องล่อครับต้องล่อ
นั่นดิ
ปาร์ตี้โรเจอร์กับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว
เฮโรเจอร์
ปาร์ตี้โรเจอร์กับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว
ฉันนี่มีคอสโมนะคอสโมกับแรสเซลแอนด์แดสเซล
เอามา
นายรู้ได้ไงเนี่ย
เอาก็ฉันเก็บแคปซูลอะ
เราเจอสายชาร์จ
เอ้ยเอ้ยฉันเจอหนึ่งเครื่องว่ะ เฮ้ยแต่ว่าเก็บไว้เป็นเครื่องสุดท้ายไหมไม่ดีกว่าปั่นเลยดีกว่า นี่ผมใช้เว
ไม่อยากเพิ่งปั่นเก็บไว้เป็นเครื่องสุดท้ายถ้าใจยิบมาก
โอเคโอเคโอเคก็ได้
รออยู่รออยู่รออยู่
เราต้องการคนรอดนะไม่งั้นเราตายนะ นี่คือโรเจอร์
ใช่ไปกันหมดแน่
ถือว่าเป็นปาร์ตี้ขาวดำดีกว่า
เลเซอร์เลเซอร์ดิ เลเซอร์เลเซอร์อยู่ตรงนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม
ไม่ถ้า นายอยากโดนก็ลองวิ่งสิ
โอเคเดี๋ยวฉันวิ่ง
ขี่มอขี่มอ
เฮ้ยสามแล้วสามแล้ว
เรากำลังเริ่ม จีเอ้ยเรา GTA GTA
โอเคโอเค
GTA เอ้ย วิ่ง
โอ้ยทำไมไม่มีใครบอก GTA เลยอ่ะโอ้โดน G เลยโอ้ย ไม่มีใครบอก GTA ให้เรารู้อ่ะ
แต่ว่าเราไม่ใช่คนปั่นนะ โอ้ยเจ็บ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 
ไอ้ของมีคนโดนหนึ่งมีคนโดนหนึ่ง
ฉันเองฉันเอง
อะไรเราโดนจ้ะ
ฉันก็โดนด้วย
โดนดิ
เฮ้ย กล่องช็อกโกแลตเลยเหรอ
จะออกเกมจะออกเกม
ไม่ อย่า
ออกไปเลยเสร็จดิ มาที่ชั้นที่สองนะครับ โอเค
เราไม่อยากรอดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครบอกให้เรารู้เลยแล้วก็โดนไปเด็ก
นั้นเราจะเป็นคนปั่นเครื่องสุดท้ายอ่ะ
ตรงนี้จะมี
อุ้ยตกใจเลย
เลทิชากระดาษเช็ดที่ไหม
ไม่รอดเราไม่อยาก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 รอดเราขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไม่อยากตายเราเหลือหัวใจเดียวเราไม่อยากตาย ล่อไปล่อไปคนหนึ่งล่อไปผมต้อง play safe
ฉันเจอชิมโก้ซึ่งเทมปุระ
เฮ้ยตรงนี้มีสองเครื่องติด
เราไม่อยากรอดเราไม่อยากรอดให้เราเจอเราไม่อยากรอด
ฉันเจอ
ไม่อยากรอด
ชิมโก้ซึ่งเทมปุระ
ไม่อยากรอด
กับ
ไม่อยากรอด
ลาวกินแกง
นั่นไง ในดิ โอเคครับหมาตายเรียบร้อย ไปไปไป ต่อไป
ระวังโดนชิชากระดาษเช็ดขี้ด้วยล่ะ
เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว เฮ้ยนี่ไง
เตรียมตัว GTE ได้เลย
GT GTE
ที่นี่ฉันโดนไล่
ไม่ไม่ไม่ฉันตาย
อ้าวนายก็ดูฉันสิฉันไม่ตายง่ายๆหรอกไม่ตายง่ายๆหรอก
ฉันดูอยู่ฉันดูอยู่ ฉันดูอยู่แต่ว่านายเหลือตั้งสาม ตัวนี้โหดอะลักกี้ เร็วๆเข้าเร็ว
โอ้โห
เหลือกัน
ฉันต้องเอาชีวิตรอดก่อน
เพื่อคนดูนะลักกี้
เออเพื่อคุณดู
เอ้ยอย่าแตกนะคนนั้นอะ นายเลือกการไหนอะ
หวังว่าจะเจอทิชากระดาษเช็ดขี้นะ
นาย โอเคครับตอนนี้ เราต้องดูเพื่อนผมนะ โอเค ลักกี้นายเลือกการไหนอะ
ฉันเลือกการหัวใจ ถ้าหัวใจ
บายลักกี้บาย ลักกี้ฉันลักกี้นายลอง
ตรงนี้มี คอนนี่
คนนี้
คอนนี่ผี
ผีสิงอะไรนะผีสิงเครื่องปะ
คอนนี่
คนนี้ผีสิงเครื่อง
ใช่ ไม่หมายถึงคอนนี่ผีพาเวย
กับทิชา
คอนนี่เฮ้ยตอนนี้ฉันอันเจอ ทิชากระดาษเช็ดขี้แล้วทวิตเจ็ดทิชากระดาษเช็ดขี้
โหดโหดเรื่องแต่ว่าคนนี้คือ Twisted ที่กากที่สุด
ใช่
เพราะว่ามันแบบ อันตรายศูนย์อะแทบจะเป็นศูนย์อะนั่นไง ตรงฝั่งนี้มันจะมีเอ้ยสองเครื่องแล้วอะสามเครื่องแล้ว ลักกี้
ทิชากระดาษ
อีกคนอะ
ตรงนี้มีทิชากระดาษเช็ดขี้นะระวังตัวด้วย
ตอนนี้คนนี้สามหัวใจคนนี้เหมือนจะเหลือสามหัวใจกันหมดเลยปะใช่ตอนนี้เหลือสามหัวใจกันหมดนะครับ แล้วคนนี้ครับกำลังโดนที่ชาไล่แต่ว่าสเตลเขาเยอะครับไม่ใช่ดิ สามดาวนะสามดวง ก็เลยรอดมาได้
โอ้โหดูดิ
ตอนนี้เครื่องนี้ก็จัดการกันเสร็จแล้วนะครับโอเค
ตอนนี้ไม่เจอชีวิตเจ็ดเลยเจอแต่ทวิตเจ็ด
เหลือเครื่องเดียวแล้วตัวนี้
คอนนี่ พามือค่ะทวิตเจ็ด
ใคร แล้วคือลากมาหาคนอื่นแล้วจังหวะนี้
ทวิตเจ็ดกระดาษ
พี่ชายยังไล่ต่อครับแล้วมันเข้ามาครับตัวนี้ยังไง
เอ๊ะ ฉันจะตายแล้วช่วยด้วย
อ๋อโดนหนึ่งครับโดนหนึ่งโอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้า โหเสียหัวใจเลย
โอ้ Wait an hour เลยแล้วกัน
ต้องเอาชีวิตรอดอีกแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เพื่อนโดนเหรอ เพื่อนโดนหนึ่งหัวใจ GTE ลักกี้ GTE เอ้า เอ้า
ใช่กระดาษ
เรียบร้อย มีคนแตก มีคนแตก ลักกี้ GTE GTE ลักกี้เพื่อนนายตายไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้ โอ้โห
เฮ้ย
วิชากระดาษเช็ดที่โอ้ GTE GTE
เฮ้ย มีดัก ลักกี้ระวังตัวดัก เอาแล้วเพื่อนโดนดัก แล้วตัวนี้โดนไหมโอ้ไม่โดน คนสุดท้ายต้องวิ่งมารอดไปได้ครับ ดูซิว่าบักสำรวยเอาอะไรมาขาย โอ้ เหมือนกัน What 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 คืออะไรเนี่ยทุกคน สามอันเหมือนกัน โคตรแย่อะโคตรแย่อะทุกคน คืออะไรเนี่ยสามอันเหมือนกันมันหมายความว่าอะไรลักกี้สามอันเหมือนกันมันหมายความว่าอะไร
อะไรเนี่ย
บ้าหรือเปล่าสามอันเหมือนกันอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้มี Twisted
ของดีเหรอ เฮ้ย ลักกี้คนไทย คนไทย คนไทย คนไทย
แล้วคนไทย
ฉันนี่มีตัวอะไรมีลูอี้ว่ะ ลักกี้
โอ้
เพื่อนนายโดนหนึ่ง เพื่อนนายโดนหนึ่ง เพื่อนนายโดนหนึ่ง
ต้นไม้ เฮ้ย
ตรงฝั่งนั้นมีสองเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่คอสโมคอสโมไม่ใช่จำผิดจำผิดจำผิดแอคจำผิดแอคจำผิด คอสโมต้นไม้
ท่อนซุงท่อนซุงเหรอ
หวังว่า
หวังว่าอะไร
ดูดิเราเจอของดีเต็มเลย
จริงเหรอ
หวังว่าเพื่อนเราจะไม่ตายนะ โอ้โห
จริงเหรอ
โอ้ยไม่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 
นายจะตายหรือไงอ่ะ
มี Twisted ลูอี้ลูกโป่งลูกโป่งยาวเอา1 ล้านเซนติเมตร
ว่า
โอ้โห
ไม่คิดว่านายจะรอดนาย
ตรงนี้มี Twisted ลูอี้ที่ ยาว1 ล้านเซนติเมตร เลขก็1 ล้านเมตร
นายคิดว่านายจะไปได้กี่ชั้นลักกี้
วิชากระดาษเช็ดขี้อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยโยเราเจออะไรไอ้เฮ้ยของดีดีเอ้าไม่ใช่
ของดี เรา เฮ้ย ไม่นะไอ้ลูกกี้บ้าบอ
ลักกี้มันไม่โง่
ทิชากระดาษเช็ดขี้
ลักกี้ ลักกี้ตอนนี้เหมือนเพื่อนนายจะมี
ต้นไม้อะไร
สองลักกี้นายเหลือสองคนกับเพื่อนนายอีกคนนึงอะ
ฉันไม่ได้ยินนายเพราะว่า ฉันไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ตอนนี้ฉันไม่ได้ยินนายจริงๆ
เมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไร
ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะฉันไม่ได้ยินนาย
ลั กกี้ได้ยินฉันไหม
ฮะ ฉันไม่ได้ยินนายฉันยังไม่ได้ใส่หูฟังเลย แป๊บนึงฉันชาร์จหูฟังอยู่พอดีหูฟังฉันทำมันแบตหมด
น่าจะพิมพ์แชทไปหานาย แต่ว่าฉันได้
เฮ้ยเตรียมตัว GT เลยเตรียมตัว GT เลย
ใช่
หน้าลิฟต์ก็มีลูอีนางโง่ มีคนบอก GT นายเหลือสองคน
คน
ฮะ สองคนเลยเฮ้ย GT แล้ว GT แล้ว โอ้โห ไอ้ตรงนี้เสร็จลูอีนางโง่ กับอีกคนนึง
ไม่เจอวีเหรอ
วิ่งได้ดีวิ่งได้ดี
ลักกี้ในชั้นห้าเจอวีเลยเหรอ คุย
แป๊บนึงนะ คุยกับลักกี้อ๋อ
วี แล้ววีสงสัย
นายดูฉันอยู่หรือเปล่า
ดูอยู่
เฮ้ยเจอกีเทน กับทิชากระดาษเช็ดขี้
ลักกี้นายต้องเฝ้าไว้น่ะ ระวังนะ ที่เช้ามาลักกี้ถอยลักกี้ถอย
ทิชากระดาษเช็ด เช็ด
ลักกี้เฝ้าไอ้กิจเห็นไว้ อย่าให้มันออกอาละวาด
โอเคฉันเฝ้า โอเคเดี๋ยวฉันจะเฝ้ากิจเทน ฉันจะดักเทนไม่ให้เทนไปไหนเด็ดขาดงั้นเทนไป ตาย ต้องนำหน้าต้องนำหน้า เอ้ย
สองเครื่องแล้ว
ทำมาทำแบบนี้มันเสียเวลาเราต้องฟัง ไอชอ
เฮ้ย med kit
เฮ้ยเจอ med kit เจอ med kit
ดีเลยลักกี้ ลักกี้นายไปทำเครื่องเลยเดี๋ยว เพื่อนจะเฝ้าให้มั้ง
แต่ว่า ฉันต้องเฝ้ากิจเทน ฉันไม่เฝ้ากิจเทนดีกว่า ดีกว่า กว่า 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 กิจเทนมันอันตรายเกินไปแต่มันก็โง่เกินไปด้วย
ลักกี้ฝั่งนี้มีเครื่องหนึ่งอะ
เออฉันรู้แต่ฉันไม่อยากปั่นเครื่องมันใช้เวลานานแล้วมันเสียดายไม่หมายถึงผู้ผิดมันใช้เวลานานแล้วมันจะช้าลงเรื่อยๆ เวลามันช้าลง
ลักกี้แล้วนายจะ
ตอนนี้เรารอกิจเทนอยู่ กิจเทน
ระวังมิด
อย่าให้มันเหงาเด็ดขาด
ระวังทิชา
ไม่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  อะไรอะที่ชากระดาษเช็ดขี้มาต่อยเรา
แล้วนายจะวิ่งไปหามันทำไมล่ะ
ตอนนี้ใช้เมดคิด
ลักกี้ถ้านายอยากใช้ให้คุ้มนายต้องเหลือหนึ่งหัวใจ
ก็ แป๊บ
ถ้าอยากใช้ให้คุ้มนายต้องเหลือหนึ่งหัวใจ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่ฉันใส่หูฟังก่อน ที่นายแหละ Rainbow Friend เอ๊ะทำไม เล่น Rainbow Friend Rainbow Friend Rainbow Friend
ลักกี้แล้วกี่เทนออกอาละวาดแล้ว
เฮ้ย กิเทนกิเทน
กี่เทน
แบบตก
เพื่อนตาย
เทน
เพื่อน
เทน เทนกิเทน เฮ้ยมาเร็วกิเทนมาเร็ว
อ้าวเรียบร้อย
มาเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยกิเทน เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เออนั่นแหละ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 
ลักกี้เวทคิดโดนเวทคิด
เฮ้ย โอ้โหเราเจอกิเทน มีอะไรอีก
โอ้โห
เจอกิเทนเมดคิด แป๊บนึงนะ ฉันใส่หูฟังแล้วแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ เออ
ลักกี้ลัก
แชร์เข้าไปแชร์เข้าไป 30
โอเคโซเชียล ไลน์หยุดลงคลิปได้เหรอ
ลงอยู่ตอนเนี้ยเราดูนายเล่นอยู่เนี่ย ลงอยู่เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง
มีป๊อปปี้กับคอนนี่ลักกี้
หวังว่าจะไม่เจอ Twisted ที่มันน่ากลัวไปกว่านี้อีกนะ เล่นคนเดียวแล้วมันอึดอัดอ่ะ
ฉันชอบเล่นคนเดียวนะมันง่ายดี
มันง่ายไงแต่ฉันไม่ง่ายเลย
ก็มันไม่ต้องมีคนมาแย่งปั่นเครื่องแล้วก็อย่างว่าอย่างนี้อ่ะแถมได้น้ำมือเยอะอีก
เฮ้ย ไม่นะไม่ไม่ มายัง มายังมายัง มายังยังไม่มาก็ดี
ยัง
ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาก็ดี โอ้โห ดูดิ เขาเจอโคตรกากเลยรู้งี้เราไม่น่าซื้อดีกว่า
ไม่กลางลักกี้มันเก่งด้วยมันเก่งด้วย มัน research ตั้งคูณสองปั่นเร็ว
แต่ว่า สำหรับเรามันกากนะ
สำหรับเรามันคือตัวเริ่มต้นที่โคตรดี เราชอบตรงที่มัน research คูณสองแล้วก็ปั่นเร็ว ลักกี้นายต้องบริหาร stamina ด้วย
ไม่นะ ไม่มีใครรอให้เลยไม่มีใครรอให้โอ้โห
เธอจะทิ้ง
โอ้ my god สำหรับเพื่อน
ไม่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 อย่าอย่าอย่า
แล้วอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
สำหรับเพื่อนตัวแล้ว
อย่านะอย่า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 
ยังมี
เอ๊ะ
ใคร ใคร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เราปัดไม่ได้เราโดนสิง ไม่งั้นเราโดนตอก
อ่ะโจ๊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 ะอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ตอน เหยียบ
เฮ้ยหยุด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 ตรงนี้เลยหยุดตรงนี้เลย โอ้โห
เหยียบ
มายังมายัง มายังมายังเฮ้ยไปน่าจะไปแล้วนะ โอเคดี
เอา เหยียบ
เราคิดว่า ฉันนี้ ฉันน่าจะตายอ่ะ
ตาย ตายได้ไง ไม่ควรตายนะ ใครควรจะเล่นต่อไป เล่นอยากต่อเข้าเล่นอยากต่อเข้า ไม่นะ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 
โซเชียลอยู่ไหมโซเชียลอยู่ไหมดูเราอยู่ไหม โซเชียลอยู่ไหม
นี่ให้ผมได้ว่างก่อนเถอะ พี่ผมบอกไอ้เหี้ยอะไรวัวเนี่ยไม่ได้หลักเรา
โอ้ย โอ้ยตรงนี้มีกล่อง ได้ไปเลยของนาย
โอ้ มามา
นายกินอะไรเป็นอะไร นายทำตัวปัญญาอ่อนมากเกินไปเลยน่ะ เราช่วยยันนายอยู่
ช่วย
ที่นายผม
ช่วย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 
เฮ้ย พาคินอยู่
หยุด คนละหยุดนะ
เข้าใจแล้วว่า
นายทำเสียงอะไรเราลงคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ
มันไม่มีใครว่าอยุธยาเลย
โซเชียลอยู่ไหม อะ โซเชียลเอียอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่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 
ไม่อยู่ก็ช่าง
ตอนนี้นายไปถึงชั้นไหนแล้วอ่ะ
ชั้นหก
โอ้เองเหรอนึกว่า 10เนี่ย
เฮ้ย
แล้วนายเหลือกี่คนแล้ว
หนึ่งคนคือฉัน
แค่หนึ่งคน
แล้วจะตายแล้วเนี่ยโดนไล่อยู่ได้เฮ้ยโดนไล่อยู่ได้ โอ้โหดูดิ
วายโดนเสียบขา
อืม นายกินอะไรเป็นอะไรเนี่ยวันนี้นายเป็นอะไรอ่ะเราลงคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไร ลงคลิปก็จริง อ่า ก็ อย่างนั้น
พวกเราลงคลิปอยู่เดี๋ยวนายทำตัวปัญญาอ่อนมากเกินไปเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ เด็กคือนั้นก็ทำตัวปัญญา
โอ้ย
พูดเองหาคลิปได้ด้วย พูดตัวเองปัญญา
กระเป๋าเต็มบ้านเต็มช่อง นี่ก็มีแต่กระเป๋าหมดแล้ว
ตัวประกอบไม่ได้ว่าห้องนี้
ตัวนี้ไปเดี๋ยวเจ้าพยานยา
งั้นฉันพอที่ฉัน จะตายฉันจะตายให้ดู9 8 7 6เวลาตายของฉันใกล้จะหมดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เวลามีชีวิตอยู่ ใกล้จะหมดแล้ว 5 4 3 2 1
Help me
ได้สวย
Help Help me
พูด
Help me
เอ๊ะ มัน โซเชียล นายปิดคลิป แค่นี้นะ นายปิดคลิปเลยนะ นาย โอเคนะ
เฮ้ยปิดคลิปแล้ว